นี่ครับมิตรภาพลำน้ำพอง เบาได้ก็จะให้โคโลบ่สูงเด้อครับของ ตระกูลใหญ่นะครับ มามิตรภาพลำน้ำพองในสายอื่นใครครับราคาที่สองแปดห้าขอให้โชคดี หนึ่งสองสามปล่อยครับ
อาดลำโต
โอ้ พอเห็นหน้าเห็นตากันหลายมือลำตัวมันคือคักแต่ฮะนี่
บินจำจำครับในสายอึ่งไข่
มิตรภาพลำน้ำพองนะครับ
ลุ้นรอครับน้องมิมเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
มาลุ้นไว้ครับน้องมินครับราคาที่เจ็ดสิบเจ็ดห้า หลักๆมาอยู่ครับมิตรภาพลำน้ำพอง
ว่านขึ้นได้ครับว่าจะหางหางแง่เท่านึงเลยบ่ผ่านเหมือนกันหางแง่ที่เดียว หางแง่ประมาณโอ้ยลงมากกับหางแง่ปุ๊บโอ้เฮ้กันตุ้มเลยว่าน
เนาะพอกระสัมพันธ์กันดีอีกต่างหากครับลากเจียวลากโจมาครับมิตรภาพลำน้ำพอง
แต่ว่าขึ้นจังซี่ก็ผ่านทุกทิศทุกบังแล้วขึ้นจังซี่
ยอดข้อสัมผัสกันดีครับ
ลำตัวไปได้สูงดีขึ้นกันนะ
ไอ้ข้างนี้มันมิตรภาพไปว่าแปดแสน
ตาคูณใหญ่เบิ่งแล้วพอไหวเราได้พอยังคำสายล่างมังไม้มาอีกหนักเลยหนักเลยครับตระกูลใหญ่
เป็นบ่อาจารย์ ว่าท่านป่าขวดเลยมันขึ้นไปเรื่อยอยู่พุ่น
ขึ้นดีอีหลีของเพิ่นบังไฟมิตรภาพบ่ต้องห่วงอะ
มันคือเผาหลายแต่ละมิตรภาพลำน้ำพอง
อืม
มื้อนี้เพิ่ม
น้องมี
เพิ่มเมื่อวานท้องหัวบ่ได้เมื่อวานนี่ท้องมันหัว
เป็นสากงอหักหักเลยมิตรภาพลำน้ำพองนะครับ
มื้อนี้เพิ่มอีก มื้อนี้เพิ่มอีกสามรอบมื้อนี้
มันเกี่ยวขึ้นอยู่เด้อพุ่นเนี่ย
เป็นสากเงื่งๆแล้วก็เผาหลายพร้อมเอาปลายเป็นตัวแกงตัวว่อน
มันเกี่ยวขึ้นเรื่อยอยู่พุ่น มันบ่ลงเนี่ยมันเกี่ยวขึ้นเนี่ย
ค่อนข้างก็อยู่ทั้งปลายถ้าบ่แง่ครับเบิ่งไปก่อนละ
แต่ว่าเห็นไงเติบแต่บางนี่เศร้าเบิ่งแล้วบางนี่บางไปข้างนี้
เบาก็เห็นชัดเห็นไงอยู่ครับและเป็นบังไฟ ลากลำไล่
พูด
มิตรภาพลำน้ำพองมาครับบังต่อไปเป็นของครับ
เบิดแล้วควรบาดพูดไหนแต่เหลี่ยมแมบ เห็นแต่เหลี่ยมแมบพุ่น
น้องมิมเจ็ดสิบเจ็ดห้า
ขอให้โชคดีครับน้องนิ่มครับเจ็ดสิบเจ็ดห้าครับหนึ่งสองสามปล่อยครับน้องนิ่ม
น้องนิ่มครับ
หนึ่งสองสามปล่อยครับน้องนิ่ม ไปดิดดิดขึ้นกันละน้องนิ่มนะ
ไปดินดิน
กันไฟมันเงื่องออกไปเด้อมิตรภาพลำน้ำพอง ไปแล้วละวืบเปลงแล้วครับของตระกูลใหญ่ครับเวลาหนึ่งร้อยเก้าสิบวินาที
รุ่นรอครับน้องวินเนอร์ห้าสิบหกสิบ
เห็นสากงอพับๆแล้วก็มาวนเอาปลายแกง
โอ้ยซื้อกันเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พอขวางพอเบาได้แต่ก็เป็นเห็นใหญ่เห็นชัดอยู่เด้อครับมิตรภาพลำน้ำพอง
เห็นอยู่แม่แม่
ไปที่หลังนี่น้องนิ่มนะครับ
พูดไหนเรียนนี่พูดอ่ะ
หลักๆมาอยู่ครับน้องนิ่ม
ข้าวเดียวกับแม่ข้าวเดียวกับแม่ที่หุ่น
อากาศมันเป็นไงเองหรือจังไหนครับโคโล่เลยครับน้องนิ่มอะไรมาบ้างต่อไป
โอ้
น้องวินเนอร์ห้าสิบหกสิบ
หาน้องวินเนอร์ครับห้าสิบหกสิบน้องวินเนอร์ แปดสิบแปดสิบห้าเบิ้งไปก้อนละของครับ โอ้แปดสิบห้าเบอร์เดียวครับของมิตรภาพลำน้ำพองมันสากงอเขาเงื่องๆออกไปครับมันก็เลยพ้น พอเบาได้อยู่ดอกร้อยเจ็ดสิบผ่านไปครับมิตรภาพลำน้ำพอง น้องนิ่มก็ขวางได้อยู่แต่ก็เห็นชัดนะครับมีควันติดมาตลอดน้องนิ่ม พอลำโตรับไปพอดีไปดิ้นดิ้นครับน้องนิ่ม มาลุ้นหาอีกเกือบร้อยนี่ละของครับมิตรภาพลำน้ำพอง
เวลาที่เขาฟ้าขาว
เดินไปก่อนเด้อแปดสิบห้าเบอร์เดียวนะครับ
ฟ้าขาวต่ำๆเนี่ยแม่แม่ไม่เรื่อยแม่แม่ไกล
มาครับน้องวินเนอร์ครับ
ๆร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบพัน
อะไรไปอาทิตย์ปก
รอรอ
สองร้อยผ่านไปครับมิตรภาพลำน้ำพอง แปดสิบห้ายังมีลุ้นอยู่
หาพันนี่หรอกเอาหัวเป็นตัววัดอยู่ใส่หัวเป็นตัววัดเอาเบาแล้วเบาแล้วบาดดิเบาก็เก้าแล้วบาดดิเบาก็เก้าอีกเอา เบาก็เก้าอีกบาดดิ เบาก็เก้าแล้วบาดดิ
จะประกาศมันคือเป็น
หวังได้เบาได้กันนะครับอยู่บ่ค่อยสูงนี่คือของครับน้องนิ่ม
เบาได้อยู่เบาได้อยู่
เป็นลำตัวไปดิน
พันพัน
สองร้อยสามสิบผ่านไปครับของมิตรภาพลำน้ำพอง
เจ้าได้ว่าหาง
ดังไป
เล่าอยู่
ไปมาพาแจ้งคุณยาย
ต่ำเรื่อยๆแล้ว
คือจังคล้ายๆกับเรากับหางมันจะหักเอาแต่ว่าบ่หางดอกกาบมันออกซื่อๆกาบมันติดอยู่หั่นเออ
เอามาหาปากแจ้งพื้นไงครับของมิตรภาพลำน้ำพอง
อยู่ฝาขาวตัวลงใหญ่ลงมาฝาขาวใหญ่ลงมาหางานเลยเหรอ
โอ้นั่นน่ะมันเลยอยู่ได้เงี้ยอันที่มันเงื่อนๆนี่ละ แปดสิบห้าไหวอยู่ดี
ข่อยว่ามันเล่าหักอยู่แล้ว
มิตรภาพลำน้ำพองดีอยู่นะ
ข่อยว่ามันเล่าหักเลยข่อยว่ากาบ
กาบมันเป็นปีกเลยนะที่จะเป็นของครับน้องนิ่ม
มันงอจังหน่อยมันงอจังหน่อย บ่มันบ่งอดอกเล่ามันแต่ว่ากาบมันออกกาบกาบมันเตียวว่า
ร้อยแปดสิบ
พันแล้วครับขอบคุณครับพันแล้ว
สามร้อยคน
น้องวินเนอร์
แปดสิบห้าพันแล้วครับของมิตรภาพลำน้ำพอง
แปดสิบห้าที่มันมาแดด
เมืองมาที่อยู่ที่ค่ายไปหลายคนไหนน้องวินเนอร์ครับ
เดี๋ยวลงมาฝากเขา
ราคาห้าสิบหกสิบน้องวินเนอร์
รุนรอ
ลงมาไปแห้งๆนี่ละ ไปแห้งลงมาไป
ผ่านย้อนอันบ่คือเวอร์
น้องนิ่มหนักเลยครับน้องนิ่มไม่ไหว
ฝาขาว
น้องนิ่มไม่ไหวครับ
ฝาขาวตัวตั้มเหมือนเป็นขีดขวด
นั่นเขาเขาไปทางซ้าย
ขึ้นน้ำบึงไข่ก้อนมูลเลยล่ะมิตรภาพลำน้ำพอง
เขาซ่องเขาซ่องไม่ได้ไปย่อม
เราปล่อยก้อนมูล
เขาซ่องเขาซ่อง
อึ่งไข่มีตั้งเหมือนหกบังนะครับได้รับอยู่เมื่อเจ็ดเด้อ
ลงไปไม่แล้วเขาเจ้าจะกดแล้ว
เปลงแล้วครับมิตรภาพลำน้ำพองครับเวลา
นั่น
สามร้อยยี่สิบเจ็ดวินาที
สามสองเจ็ดครับ ขึ้นน้ำอึ่งไข่
กาบมันแบบน้องนิ่มครับเวลา
ข่อยว่ามันหัก
สองร้อยสามสิบห้าวินาทีครับน้องนิ่ม
แต่ว่ากาบมันออกมา
เส้นเส้นไก่เส้นไก่เส้นไก่มานี่นะครับไอ้มาหนาฐานนะครับ มาหาสภาพหนา ฐานไอ้ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ ขอให้โชคดีครับลองมวล หนึ่งสองสามปล่อยครับ คือไปดินแล้ว สียึกยัก อบตเป็นจังไดเนาะ จากพี่น้องทั้งอำเภอเขาสวนกวางนะครับ ดินอีกรอบสองซากคือหางหักคอรอแล้วละ เดี๋ยวก่อนเด้อกรรมการเช็คดูก่อนนะครับมันออกจากกันแล้ว บ่ต้องไปแนมน้ำควนนะครับ ว่ามันเป็นซากขาดหรือเป็นหางขาดนะครับ ที่มันดำๆที่อดปอดมันบ่แม่นนะครับมันเป็นหางมันงอขึ้นมองมันขาดนะครับ หางเจมครับเจมครับเวลาครับยี่สิบวินาทีครับของรองมวล มาเป็นของครับตระกูลใหญ่ ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับตระกูลใหญ่ หางมาขึ้นไฟคักกันแล้ว ไม่ต้องใส่มันหางหลีไฟคักปูนตระกูลใหญ่นะครับคุณหางเป๋แล้ว
รถรอครับน้องนิ่มเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
ไปดิ้นดิ้น